นะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ได้นะเขาเกลียดฮุนเซนเห็นไหมครับอันนี้ผมสัมผัสเฉพาะในคุกนะ อันนี้เฉพาะในคุกเปรซอนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คุมและก็นักโทษเขมร ไม่ได้ชอบฮุนเซนเลยนะเพราะเขาบอกว่าฮุนเซนเนี่ยขายชาติฮุนเซนเนี่ย เป็นเวียดนามนะเป็นร่างทรงของเวียดนามคนเขมรนี่ไม่ใช่เขาไม่รู้นะเขาก็รู้ความจริงนะว่าฮุนเซนเนี่ยมันขายชาตินะฮุนเซนเนี่ยไปเข้ากับเฮงสำลินนะเมื่อก่อนฮุนเซนเป็นเขมรแดงแต่พอภายหลังฮุนเซนก็แปรพักนะครับไปรับใช้เวียดนามไปร่วมกับ เฮงสำลินนะครับเข้ามาลบกับเขมรแดงแล้วก็ชนะเขมรแดงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เขาก็บอกว่าใครเนี่ยนะครับที่ไปเป็นศัตรูกับฮุนเซนเนี่ยจะอยู่ในประเทศไม่ได้ที่ปรากฏข่าวนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมานี่นะครับที่ทาง กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยได้เผยแพร่นะครับภาพการไปล้อมรั้วลวดหนามบริเวณที่เขาบอกว่าบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนั่นนะครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าก็มีสื่อมวลชนมี พี่น้องประชาชนเนี่ยสอบถามมาว่าเอ๊ะ เขาไปล้อมรั้วลวดหนามเนี่ยนะครับมันไปล้อมรั้วลวดหนามบริเวณที่เป็นแผ่นดินไทยใช่ไหมแล้วก็แสดงว่าทหารไทยเนี่ยไปเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาได้แล้วทั้งหมดใช่ไหมตรงจังหวัดสระแก้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่ใช่นะมันเป็นการล้อมรั้วลวดหนามบนแผ่นดินไทยนะแต่เป็นแผ่นดินไทยที่ไม่ใช่ตามแนวเขตแดนนะครับไทยเขมรตามมาตราส่วนนะครับหนึ่งต่อห้าหมื่นเพราะว่ามันยังไม่ถึงจุดนะครับที่เป็นเส้นเขตแดนเลยตรงที่ล้อมรั้วลวดหนามเนี่ยเป็นบริเวณหน้าทางเข้านะครับหมู่บ้านหนองจานเห็นไหมขนาดทหารไทยเนี่ยไปล้อมรั้วนะครับลวดหนามเนี่ยหน้าทางเข้านะครับหมู่บ้านหนองจานเนี่ยไอ้พวกเขมรมันยังออกมาด่าเลยออกมาไล่เลยบอกว่าไปล้อมรั้วลวดหนามปิดทางเข้าหมู่บ้านของมันไอ้ที่มันพูดเนี่ยมันหมู่บ้านคนไทยทั้งสิ้นแหละครับเพราะมันมีหลักฐานนะครับปรากฏ นะครับอย่างเช่นนะครับไอ้ที่นาของชาวบ้านคนไทยเนี่ยนะครับซึ่งออกโดยกรมที่ดินนะครับ จังหวัดสระแก้วเนี่ยที่ดินสระแก้วเนี่ยนะครับออกให้กับนายเข็มแพงลานูนนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นนสสาม นะเป็นนสสามนะครับระบุชัดเจนครับว่าทิศใต้จดกับหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก เห็นไหมที่นาของนายเข็มแพงลานูนเนี่ยนะครับที่ ที่ดินสระแก้วเนี่ยออกให้นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับยืนยันชัดว่าตรงนั้นมันมีนสสามนะติดกับหลักเขต สี่สิบหก นะครับภายหลังจากที่มีการสู้รบนะครับในเขมรเป็นสงครามภายในเขมรระหว่างเขมรแดงกับ เขมรเฮงสำลินหรือเวียดนามเนี่ย นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสิบเจ็ด นะสิบแปดนะครับต่อมาเนี่ยครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับเขมรแดงเนี่ยได้บุกเข้ามาในเขตประเทศไทยบริเวณบ้านหนองจานนะบ้านหนองดอบ้านหนองค้อแล้วก็บ้านน้อยป่าไร่บริเวณแถวๆนั้นเลยครับหลักเขตที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เข้ามาฆ่าคนไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ฆ่าคนไทยตายไปนะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กทารกนะครับตายไปเนี่ย สามสิบกว่าศพ นะครับทำให้ ทางการไทยเลยก็ต้องรีบอพยพนะครับชาวบ้านคนไทยตามแนวชายแดนทั้งหมดเลยบ้านหนองจานนี่ก็ถูกอพยพออกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทาง ยู เอ็น องค์การสหประชาชาติเนี่ยนะครับได้เข้าไปตั้งศูนย์อพยพผู้ลี้ภัยเพราะว่าพอ ขนคนไทยออกเนี่ยปรากฏว่ามันมีชาวบ้านเขมรนะครับจำนวนมากเลยครับที่หนีภัยสงครามจากภายในประเทศเขมรเนี่ยนะครับก็ก็ทะลักเข้ามาที่บ้านหนองจานนะครับ ทาง ยู เอ็น ก็เข้าไปดูแลซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับนาวากาศตรีประสงค์สุนสิริซึ่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับเป็นผู้ประสานงานกับ ยู เอ็น ท่านประสงค์สุนสิริเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไปถามท่านดูได้เลยนะครับว่าเป็นความจริงไหมนะครับแล้วก็ ยู เอ็น ก็มาตั้งศูนย์อพยพนะครับดูแลผู้ลี้ภัยนะครับสงครามอย่าลืมนะครับว่าศูนย์อพยพเนี่ยมันจะต้องตั้งอยู่ในประเทศที่ไม่มีสงครามดังนั้นก็จึงตั้งอยู่ที่ประเทศไทยนั่นแหละครับก็อยู่ในเขตที่บ้านหนองจานเนี่ยนะครับนะภายหลังจากที่มีสงครามสงบแล้วเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ ผลักดัน ประชาชนกลับไอ้บางส่วนมันไม่ยอมกลับ บางส่วนมันก็ปักหลักอยู่นะทหารไทยกับตชดไทยก็ควบคุมนะครับนะไม่ให้นะครับไอ้ไอ้พวกคนเขมรเนี่ยที่ยังค้างคาอยู่เนี่ยนะครับลุกล้ำนะครับก็พยายามผลักดันออกนะครับ ตั้งแต่ปี สองสองจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไอ้เขมรมันก็ผลักดันเข้ามาอีกนะมันก็ทะลักเข้ามาเพราะว่าคนไทยนี่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับไปนะครับสู่ที่นาที่บ้านของตัวเองนะครับ บริเวณหลักเขต สี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะครับโดยอ้างว่ามันมีกับระเบิดนะคนไทยก็พยายามอยากจะกลับเข้าไปแต่ก็ทหารก็ยังไม่ให้กลับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเขมรมันก็ดันเข้ามาอีกนะแต่ทางการไทยก็ให้มันอยู่ติดชายแดนนะครับ มันมาทะลักเข้ามามากเนี่ยคือหลังจากที่ประเทศไทยกับเขมรเนี่ยทำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าสี่สาม พอทำ เอ็ม โอ ยู เสร็จปั๊บเขมรนี่มันอ้างใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันก็เลยตีเส้นเข้ามาเลยครับนะตีเส้นเข้ามาเลยล้ำเข้ามาเลยโดยทหารเขมรเนี่ยนำอาวุธเข้ามาก่อนนะครับพร้อมอาวุธทางการไทยเนี่ยทั้งทหารไทยกับตชดก็ได้รับคำสั่งนะครับจากรัฐบาลและก็ผู้บังคับบัญชาว่าให้ถอยออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะพอทหารไทยถอยเท่านั้นนะครับเขมรมันยึดหมดเลย นะจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับเนี่ยคือเราเนี่ยนะครับพลาดพลั้งประเทศไทยเนี่ยพลาดพลั้งนะครับปล่อยให้เขมรเนี่ยนะครับมันบุกรุกเข้ามาแล้วเราเนี่ยไม่ใช้กำลังผลักดันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับนะมันก็เลยเป็นเรื่องที่เนี่ยเราก็ต้องรออย่างเดียวนะครับรอให้มีการปะทะกันอีกรอบแล้วคราวนี้เราก็จะกวาดแหละนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิด การปะทะกันอีกหรือไม่ถ้าไม่เกิดการปะทะเราก็จะเสียเปรียบบอกได้เลยตอนนี้เราจะเสียเปรียบเพราะเขมรมันก็จะไม่ยอมออกเห็นไหมฮะขณะทหารไทยล้อมรั้วลวดหนามนะครับซึ่งยังไม่ถึงบริเวณที่เป็นหลักเขตนี่ห่างจากบริเวณหลักเขตแดนเนี่ยถึงห้าร้อยเมตรมันก็ยังด่าเลย <laughs> มันยังด่าเห็นไหมมันมาด่าทหารไทยทุกวันเนี่ยว่าไปปิดทางเข้าหมู่บ้านมันนะมาบุกรุกเข้ามาวางลวดหนามในแผ่นดินมันทั้งที่มันเป็นแผ่นดินไทยทั้งหมดเลยครับอันนี้หลักฐานอันนี้มีพิสูจน์หมดผมมีแผนที่ผมมี เอกสารสิทธิ์ผมเนี่ยนะครับเจ็ดคนไทยเนี่ยเราถูกจับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามฟังดีๆนะนะครับ ผมยังเดินเข้าไปไม่ถึงบริเวณรั้วลวดหนามที่มันวางอยู่ทุกวันนี้เลยเห็นไหม นะแล้วมันจะไปเข้าเขตประเทศมันได้ยังไงแล้วผมมาถูกจับแล้วเห็นไหมแล้วมันก็เอาผมไปขังอยู่ที่พนมเปญนี่ตั้งสามปีหกเดือนเห็นไหมครับนะผมยังไม่เคยเห็นหลักเขตสี่สิบหกเลยผมวันนั้นเนี่ยคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์เนี่ยสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นคนขอให้คุณแซมดินเลิศบุตรเนี่ยมาขอให้ผมเนี่ยพาไปดูหลักเขตสี่สิบหกเนี่ยสาเหตุที่เราถูกจับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามพวกเราเนี่ยยังเดินไปไม่ถึงหลักเขตสี่สิบหกเลยครับเห็นไหมแล้วมันจะเป็นประเทศเขมรมันได้ยังไงล่ะครับนะมันก็ต้องเป็นแผ่นดินไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละครับทหารไทยอ้างงี้ครับที่เขาจำเป็นจะต้องล้อมรั้วลวดหนามตรงนี้ก็เพื่อกันไม่ให้นะคนเขมรมันล้ำเข้ามามากกว่านี้เขาบอกว่ามันเป็นเส้นนะครับเส้นเพื่อความปลอดภัยเพราะเขากลัวว่าเขมรมันจะแอบเข้ามาวางกับระเบิด นะแต่ผมฟังแล้วผมก็ฟังไม่ขึ้นนะผมก็ฟังแล้วฟังไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะก็อ้างว่าผมก็ถามเขาว่าเอาแล้วทำไมมาล้อมตรงนี้เขาก็บอกว่าหลังจากวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับยึดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับยึดได้เต็มที่แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเอาแล้วช่วงที่ ปะทะกันตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเนี่ยกองทัพภาคที่สองเนี่ยเขาตะลุยไปจนถึงเส้นเขตแดนเนี่ย นะครับ แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ทำไมกองกองทัพภาคที่สองนะเห็นไหมเขาสิบเอ็ดจุดเขายึดไปถึงเส้นเขตแดนแล้วทำไมกองทัพภาคที่หนึ่งไม่ยึดไปให้ถึงเส้นเขตแดน นะเขาก็ตอบแบบ อ้างข้างๆครูๆก็บอกว่าเพราะว่ามันมีบ้านเรือนของเขมรอยู่เกรงว่ามันจะไปอ้างว่าเราไป ละเมิดสิทธิมนุษยชนผมก็บอกว่าก็ในเมื่อมันล้ำเขตแดนไทยเนี่ยนะ เออคุณจะไปกลัวเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรคุณดูกองทัพภาคที่สองสิครับกองทัพภาคที่สองนี่เขาใช้ระเบิดเลยนะเขาใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเลยนะเห็นไหมครับนะ ในจุดยุทธศาสตร์อันเนี้ยนะครับอันนี้ในเมื่อเอ่อมันซ่องสุมกำลังทหารเอาไว้ในหมู่บ้านนะครับเอาประชาชนเนี่ยเป็นกำบังเราก็ต้องเข้าไปยึดสิครับนะ ก็แค่ไล่คนมันออกบ้านมันเราไม่ต้องเรายังไม่ต้องทำลายก็ได้แต่เราต้องดันมันออกไปให้ถึงหลังเส้นเขตแดนสิครับถูกไหมครับนั่นนะถึงจะถูกต้องและถ้าจะล้อมรั้วลวดหนามก็ต้องล้อมตามแนวเส้นเขตแดนทั้งหมดนะครับแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่กองทัพภาคที่หนึ่งควรจะทำแต่กองทัพภาคที่หนึ่งผิดพลาดเองไม่ทำนะครับในช่วงที่มันมีการปะทะตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
หรือเพราะตรงพื้นที่ตรงนั้นนะครับ มันมี เขาเรียกอะไรเหมือนผลประโยชน์ร่วมกันมีการถ้อยทีถ้อยอาศัย
อ๋ออันนี้เขารู้กันคุณไปถามคนที่จังหวัดสระแก้วได้เลยโดยเฉพาะที่จังหวัดที่อำเภออรัญญประเทศกับอำเภอโคกสูงทุกคนเนี่ยถ้าเป็นคนไทยนะเขารู้กันดีอยู่เขาเห็นตามตาตาม หูกันอยู่ตลอดเวลามันมีการออกของเถื่อนตามไอ้นี่นะครับโดยเฉพาะบ้านหนองจานนี่เป็นจุดใหญ่จุดหนึ่งเลยนะครับที่มีการออกของเถื่อนของผิดกฎหมายไม่ว่าบุหรี่เถื่อนเหล้าเถื่อนวัวเถื่อนนะครับข้าวสวมสิทธิ์นะครับเอาข้าวเขมรปลอมเข้ามานะจำนำข้าวในประเทศไทยไปซื้อข้าวเขมรกิโลละแปดสิบสตางค์นะแต่เอามาขายนะอะไรอะ กิโลละ บาทยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยของผิดกฎหมายของหนีภาษีของละเมิดลิขสิทธิ์ก็เข้าออกตรงนี้แหละครับนะ เขารู้กันอยู่นะคนคุณไปถามดูได้เลยถ้าถ้าเป็นคนไทยที่อยู่ที่อรัญญประเทศที่โคกสูงจริงๆนะถามว่าใครไม่รู้นะอำเภอคลองหาดนะที่จังหวัดสระแก้วรู้กันหมดอำเภอตาพระยาเขารู้กันหมดครับนะอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยแล้วถามว่าไอ้ของเถื่อนที่มันออกเนี่ยตามจุดที่ทหารกับตชดดูแลเนี่ยถ้าทหารไทยกับตชดไทยเนี่ยไม่รับสวยเนี่ยของพวกนี้มันจะออกได้ไหมอันนี้มันคิดกันง่ายๆเลยครับนะและผมมีหลักฐานเพราะอะไรผมดำเนินคดีกับ ทหาร หลายคนนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หก เป็นต้นมานะที่ชาวบ้านมาร้องเรียนกับผมเนี่ยผมไปตรวจสอบและผมก็ดำเนินคดีกับทหารหลายคนนะครับเรื่องตอนนี้อยู่ที่ปปชนะครับเขาก็บอกอาจารย์ครับนะพวกเรากับอาจารย์เนี่ยเข้าใจตรงกันนะครับเราไม่เคยยึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเรายังยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นผมก็เลยย้อนเขาว่าเอาแล้วถ้าน้องคิดน้องเนี่ยยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นทำไมน้องไปล้อมรั้วลวดหนามอย่างนั้นไอ้ล้อมรั้วลวดหนามอย่างนั้นเนี่ยเขมรมันเคลมเลยนะว่าตกลงเราจะยอมรับตรงนั้นใช่ไหมเออใช่ไหมนี่เราก็เสียหายสิครับเขาก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นการล้อมเขาอ้างนะเขาอ้างว่าเป็นการล้อมเพื่อไม่ให้มันบุกรุกเข้ามามากกว่านี้นะครับแล้วก็เพื่อป้องกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของทหารแล้วก็ประชาชนไทยไม่ให้มันล้ำเข้ามาแล้วแอบมาวางกับระเบิดผมบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอ้างถึงถนนสีเพนใช่ไหมเขาบอกใช่ คือเขมรมันอ้างมาจนถึงถนนสีเพนเลยนะครับเห็นไหมเขาทหารไทยก็เลยบอกตอนนี้เราก็ดันมันนะครับไปจากถนนสีเพนนะครับก็ได้แค่นั้นนะถ้าจะทำมากกว่านั้นก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างที่ผม โต้เข้าไปว่าถ้าคุณกลัวคุณดูกองทัพภาคที่สองดินะกองทัพภาคที่สองนี่เขาไม่สนนะเขาดันไปจนถึงหลัก เขตนะครับแล้วก็ตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น นะครับไม่ว่าเราจะต้องผลักดันแล้วต้องมีการสูญเสียนะครับ ไม่ว่าคนหรือ ข้าวของอะไรนะครับเราก็จะเป็นต้องผลักดันนะครับเขาไม่ได้มาคำนึงถึง สิทธิมนุษยชนนะเขมรไม่เคยคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนเห็นไหมครับเขมรมันยิงจรวดเนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาลเราหลายแห่งเข้ามาที่เซเว่นคนไทยที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่ทหารไม่ใช่ที่ตั้งทางทหารนะคนไทยประชาชนเนี่ยตายไปตั้งยี่สิบกว่าคนเห็นไหมครับถ้าเขมรเขาไม่เคยสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วทางไทยเนี่ยทำไมจะต้องไปคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนนะครับแต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วปล่อยให้เขาเอาเปรียบปล่อยให้เขาเนี่ยครับกระทำกับเราฝ่ายเดียวผมว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้องครับนะแล้วก็ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งกับประชาชนไทยครับคือผมได้ยินมานะอันนี้จากทหารนะครับที่แอบให้ข้อมูลผมนะครับในช่วงที่มีการปะทะกันเนี่ยผมก็ถามว่าทำไมสระแก้วไม่มีการยิงกันเลยเขาก็บอกว่ามีการคุยกันนะครับของผู้คุมกำลังทั้งสองฝ่าย นะครับเขาบอกว่าทางฝ่ายไทยกับฝ่ายเขมรคุยกันว่าเขมรจะไม่ไม่สู้ตรงนี้เพราะเขากลัวว่าจะเกิดผลกระทบกับคาสิโนและก็สแกมเมอร์ของเขานะซึ่งมันเป็นแหล่งผลประโยชน์สำคัญของฮุนเซนดังนั้นจุดจังหวัดสระแก้วเนี่ยทุกด่านทุกจุดเขาจะไม่รบกับทหารไทยนะครับเนี่ยทหารไทยยืนยันกับผมเองอย่างนี้ครับอย่างนี้แสดงว่ามันมีการคุยกันแล้วก็ เหตุผลที่สนับสนุนก็คือมันก็ไม่มีการยิงกันจริงๆด้วยเห็นไหมมันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ทหารแอบเอาให้ผลฝรั่งเศสเนี่ยมันก็วางหมากเอาไว้พอมันให้เอกราชปีเก้าหกนะครับ เก้าหก พอปีสองพันห้าร้อยสองไม่กี่ปีเห็นไหมเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ดปีเท่านั้นเองครับ มันก็ให้ศรีหนุกษัตริย์ศรีหนุไปฟ้องศาลโลกไงครับว่าเราไปแย่งปราสาทพระวิหารมันศาลโลกมาตัดสินให้เราแพ้กรณีปราสาทพระวิหารในปีสองพันห้าร้อยห้าเห็นไหมฝรั่งเศสเป็นคนวางแผนไว้ทั้งหมดแล้วฝรั่งเศสก็เป็นคนวางแผนแล้วก็ช่วยเขมรในการ ต่อสู้คดีในศาลโลกเพราะอะไรเพราะก่อนที่กษัตริย์ศรีหนุจะไปฟ้องศาลโลกกรณีปราสาทพระวิหารปีสองพันห้าร้อยหนึ่งฝรั่งเศสได้ส่งสายลับชื่อนายมิเชลลามาร์ตนะเข้ามา ที่สถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยแล้วก็ให้มิเชลลามาร์ตเนี่ยเข้ามาติดต่อนะครับข้าราชการไทยหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักนายกก็คือหน้าห้องของนายกรัฐมนตรีตำรวจสันติบาลไทยเจ้าหน้าที่กระทรวงการกระทรวง มหาดไทยไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับทำการซื้อเจ้าหน้าที่เหล่านี้โดยให้เงิน เดือนกับคนขายชาติไทยเนี่ยนะห้าหกคนเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งตอนนั้นเนี่ยข้าราชการไทยเนี่ยนะครับได้เงินเดือนเพียงสี่ร้อยบาทเท่านั้น แต่สายลับพวกนี้ได้เงินเพิ่มจากไอ้ฝรั่งเศสเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทไอ้พวกนี้เลยขายข่าวหมด พอประเทศไทยเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศจะส่งข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะต่อสู้คดีในศาลโลก ไอ้คนเดินเอกสารจะต้องเอาไปให้กับไอ้มิเชลลามาร์ที่สถานทูตไทยนะครับไอ้สถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยให้มันถ่ายเอกสารก่อนเสร็จแล้วมันก็แอบส่งไปแล้วก็ขึ้นศาลไทยด้วยศาลไทยตอนหลังก็พิจารณาคดีแล้วก็ตัดสินลงโทษนะครับจำคุกนะครับกับข้าราชการที่ขายชาติคดีนี้เป็นเรื่องจริงนะครับอยู่ในประวัติศาสตร์ไทยแต่ตอนหลังมาเนี่ยถูกพยายาม ลบ ลบคดีพวกนี้ออกจากสารระบบเพื่อ ปิดไม่ให้คนไทยได้รู้แต่คนที่รู้เนี่ยนะครับคุณอะไรนะ ภูมิรัตน์ทักษาดีพงศ์ซึ่งเป็นอดีตนะครับสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติเนี่ยแกเป็นคนเขียนหนังสือไว้ไปหาซื้อหนังสือของคุณภูมิรัตน์อ่านได้เลยนะครับนะมีเรื่องนี้นะเหตุการณ์เขาเรียกว่าคดีมิเชลลามาร์ทั้งหมดฝรั่งเศสก็ยังไม่ปล่อยอย่างที่บอกเพราะอะไรฝรั่งเศสเนี่ยก็จ้องนะครับที่จะได้ผลประโยชน์ในทางทะเลไงอย่าลืมว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีบริษัทพลังงานชื่อดังของโลกโตตัน โตทานเนี่ยเห็นไหมฮะนั่นแหละเป็นบริษัทฝรั่งเศสนะ แล้วก็เชฟรอนของอเมริกาก็อยากจะได้นะครับบริษัทพลังงานของจีนชื่ออะไรนะ ชินุกชินุกอะไรอ่ะนะก็จ้องนะครับตรงนี้แหละมันจึงนำมาซึ่ง เอ็ม โอ ยู สองห้า สี่สี่ ซึ่งทักษิณทำกับฮุนเซนโดยตรงเลย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ต่อเนื่องจาก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เนี่ยทำในรัฐบาลชวน นะครับ แต่ สองห้าสี่สี่ เนี่ยทำในรัฐบาลทักษิณ ทักษิณทำกับฮุนเซนเลย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เป็นการที่จะขอเปลี่ยนแนวเขตประเทศใหม่ทางบก แต่ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เป็นเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ในอ่าวไทยโดยเฉพาะเลย เห็นไหมมันมีคนขายชาติ มันมีการวางแผนกันในในในระดับชาติ